และสำหรับในวันนี้นะครับ ผมไก่คณิตจะพาเพื่อนๆไปพบกับอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับ smart home ในยุคนี้ นั่นก็คือรถยนต์ไฟฟ้าครับ และรถยนต์ไฟฟ้าที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้นะครับ นั่นคือ Volvo XC40 Pure Electric นะครับ ซึ่งเป็นโมเดลของปี 2022 ก็คือปีล่าสุดนี้เลยนะครับ ของผมเนี่ยเป็นช่อง IT หรือช่อง Gadget นะครับ การที่จะให้ผมไปรีวิวรถยนต์ในเรื่องของสมรรถนะเนี่ยอาจจะได้ผลออกมาที่ไม่ค่อยดีนักนะครับ ดังนั้นในวันนี้เนี่ยผมไก่คณิตจะรีวิว Volvo XC40 Pure Electric นะครับ ในรูปแบบของการเจาะฟีเจอร์เฉพาะที่เป็นพวก Smart Feature ต่างๆนะครับสำหรับฟีเจอร์แรกที่ผมชอบเลยนะครับ ซึ่งฟีเจอร์นี้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ คือเป็นฟีเจอร์ที่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าคนขับนั่งที่เบาะคนขับเมื่อไหร่นะครับ แอร์จะติดแล้วก็รถจะพร้อมทำงานเลยทันทีนะครับ โดยที่เราไม่ต้องสตาร์ทรถเลยนะครับ ขอเพียงแค่เรามีกุญแจรถนะครับ แล้วก็นั่งอยู่บนเบาะคนขับนะครับ เท่านั้นรถจะ activate พร้อมใช้งานได้เลย แอร์ก็จะเย็นขึ้นมาทันทีนะครับ โดยตัวรถเนี่ยจะมี pressure sensor นะครับ ใต้เบาะที่นั่งของคนขับนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คนขับลุกออกจากที่นั่งเนี่ยครับ เซนเซอร์ก็จะบอกรถเลยนะครับว่าให้ทำการปิดรถได้เลยนะครับ ผมใช้คำว่าปิดรถนะครับ เพราะว่าใน Volvo XC40 Pure Electric คันนี้เนี่ย มันไม่มีเครื่องยนต์ครับ ใช้คำว่าดับเครื่องคงไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นในรถยนต์รุ่นก่อนๆนะครับ ถ้าเรานำทางด้วย Google Map นะครับ แล้วก็บังเอิญว่าเราไปจอดเข้าห้องน้ำที่ปั๊มน้ำมันนะครับ กลับมาสตาร์ทรถใหม่นะครับ เราก็จะต้องนำทางใหม่กดเลือก search พื้นที่หาใหม่นะครับ แต่ไม่เป็นปัญหาสำหรับคันนี้ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนๆลุกออกไปเครื่องมันดับใช่ไหมครับ ไปเข้าห้องน้ำเสร็จกลับเข้ามาครับ นั่งอยู่ที่เดิมปั๊บ เพลงเดิม เส้นทางเดิมทำงานต่อเนื่องแบบไร้รอยต่อเลยครับ โดยที่เจ้า Volvo XC40 Pure Electric Model 2022 เนี่ยนะครับ ตัวระบบจัดการทั้งหมดที่เป็นระบบกลางเนี่ยใช้เป็นของ Android นะครับทำให้สามารถสั่งงานด้วยเสียงโดยใช้คำสั่งที่เหมือนกับ Google Assistant ได้นะครับ แต่ณวันนี้วันที่ผมทำการรีวิวอยู่นี่นะครับ แม้ว่ามันจะไม่สามารถรองรับการสั่งงานภาษาไทยได้นะครับ แต่เราสามารถพูดภาษาไทยแล้วให้มันพิมพ์ตามได้เลยนะครับ สยามพารากอน ระบบก็จะทำการพาไปสถานที่ปลายทางนะครับ โดยที่ Map สามารถแสดงภาษาไทยได้อย่างถูกต้องนะครับ และอีกหนึ่งฟีเจอร์ของ Google Maps บน XC40 Pure Electric คันนี้นะครับ ก็คือเวลาเรา search Map นะครับ ระบบจะทำการคำนวณให้เรียบร้อยเลยนะครับ ว่าเมื่อเราไปถึงสถานที่ปลายทางเนี่ยแบตเตอรี่เราจะเหลือเท่าไหร่นะครับ เราไม่ต้องมานั่งคำนวณเองนะครับ และตัวรถเนี่ยยังตรวจสอบได้อีกนะครับว่าถ้าแบตเตอรี่เนี่ยมีระยะทางวิ่งไม่เพียงพอต่อจุดหมายปลายทางที่เราเลือกไว้นะครับ ระบบจะทำการ add สถานี charger มาให้เราเองเลยนะครับ หลายคนกลัวการขับรถไฟฟ้านะครับ เพราะว่าอาจจะกังวลว่าการเปลี่ยนจากรถน้ำมันมาเป็นรถไฟฟ้านั้นเนี่ย ระบบมันชาญฉลาดก็จริงนะครับ แต่คนใช้เนี่ยต้องมีการปรับตัวอย่างสูงเลยนะครับ แต่เพื่อนๆไม่ต้องกังวลไปครับสำหรับเจ้าตัว XC40 Pure Electric คันนี้เนี่ย มีปุ่ม On Call นะครับ เพียงแค่เพื่อนๆกดปุ่มทางด้านบนเนี่ยครับค้างไว้ 3 วินาทีนะครับ ระบบซิมการ์ดที่อยู่ในรถเนี่ยจะทำการโทรศัพท์หา call center ของ Volvo ที่ Standby รอ 24 ชั่วโมงนะครับ เพื่อนๆสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานหรือติดปัญหาทั่วๆไปนะครับ และที่ล้ำกว่านั้นครับ ข้างๆปุ่ม On Call นะครับ ยังมีปุ่ม SOS นะครับ ถ้าเพียงเพื่อนๆกดปุ่มค้างไว้ 3 วินาทีนะครับ นอกจากจะโทรศัพท์ไปหา call center ที่เป็นเบอร์ด่วนพิเศษนะครับ เพราะว่า SOS คือขอความช่วยเหลือนะครับ ระบบยังจะส่ง GPS ตำแหน่งของรถยนต์ไปด้วยนะครับทำให้เขาสามารถส่งทีมช่วยเหลือมาให้เราอย่างทันท่วงที แล้วก็รู้ตำแหน่งของเราโดยที่ไม่ต้องอธิบายเยอะเลยครับ ความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ถุงลมนิรภัยทำการทำงานออกมานะครับ เราไม่จำเป็นต้องกดปุ่ม SOS เลยนะครับ ทาง Volvo เนี่ยจะโทรศัพท์เข้ามาเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อถุงลมทำงานปั๊บเนี่ยปุ่ม SOS จะทำงานอัตโนมัตินะครับทำให้ทีม support ช่วยเหลือเนี่ยจะโทรเข้ามาคุยกับเราในรถเลยนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเจ้าซิมการ์ดที่เสียบอยู่ในรถเนี่ยสามารถโทรศัพท์หาเฉพาะทีม support ของ Volvo ใช่ไหมคำตอบก็คือใช่แล้วครับ แต่เราสามารถแก้ไขปัญหาได้โดยเราสามารถใช้โทรศัพท์มือถือของเราไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS นะครับ ก็สามารถลิงก์บลูทูธเข้ามาได้นะครับ มันไม่ใช่แค่รับสายโทรออกเท่านั้นนะครับ มันยัง sync พวก contact ต่างๆ ได้นะครับ แล้วมันไม่ได้มาแต่ชื่อและเบอร์นะครับ รูปโปรไฟล์ต่างๆ ที่เรา set ที่ contact นะครับ มันก็จะมาพร้อมให้ที่หน้าจอเลยนะครับ รวมไปถึง favorite ต่างๆ นะครับ รูปมันขึ้นสวยงามเลยทีเดียวครับ การชาร์จมือถือในรถของคุณจะเปลี่ยนไปเมื่อคุณขับ Volvo XC40 Pure Electric นะครับ เพราะว่าเจ้ารถคันนี้เนี่ยมีที่ชาร์จรถแบบ wireless นะครับ เพื่อนๆไม่ต้องเสียบสายต่อไปนะครับ แล้วก็ wireless charger ตัวนี้แท่นปล่อยสัญญาณค่อนข้างมีพื้นที่เยอะนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องกลัววางไม่ตรงตำแหน่งเลยครับ ผมวางยังไงมันก็ชาร์จติดนะครับ ถัดมาเรามาดูกันที่ฟีเจอร์อื่นๆนะครับ มันจะมีฟีเจอร์เล็กๆอันหนึงนะครับ ที่ผมคิดว่ามันเรียกว่า smart ไหม มันไม่ได้ smart ขนาดนั้น แต่มันมีประโยชน์มากก็คือเจ้า Volvo XC40 เนี่ย เขาติดมีคลิปพลาสติกไว้ข้างหน้านะครับ เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าคนขับส่วนใหญ่เนี่ยต้องมีการรับบัตรมานะครับ หรือว่าบัตรคีย์การ์ดคอนโดเนี่ยก็มาเหน็บตรงนี้ได้นะครับ อยู่ที่กระจกด้านหน้าเลยครับ ความ smart ถัดไปครับ อยู่ที่กุญแจ keyless นะครับ กุญแจ keyless ของ Volvo XC40 Pure Electric คันนี้เนี่ยครับ จากศูนย์ตอนแรกเนี่ยศูนย์จะให้มา 2 ดอกนะครับ ดอกหนึ่งสีดำอีกดอกหนึ่งสีส้ม โดยที่เซลล์บอกผมว่าเป็นสีส้มเดียวกับ Hermes เลยนะครับ ซึ่งจริงๆมันก็ส้มเดียวกันแหละ แต่ว่า texture มันไม่เหมือนนะครับ สีดำเนี่ยเหมาะสำหรับให้เจ้าของใช้นะครับ และสีส้มเนี่ยเป็น keyless พิเศษนะครับ โดยที่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดใช้งานรถยนต์ด้วย key สีส้มเมื่อไหร่นะครับ เราสามารถ set limit ความเร็วได้ครับ เช่น เรานำรถไปเข้า car care ใช่ไหมครับ เราก็ล็อกความเร็วไว้ที่ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้เลยนะครับ หรือเวลาเราใช้บริการพวก Valet Parking นะครับ เราสามารถมอบคีย์การ์ดสีส้มให้กับผู้ให้บริการได้เลยครับ แต่หลายบ้านบอกว่า อ้าว เราใช้รถมากกว่า 1 คน เราสามารถเซตโปรไฟล์ไว้ที่กุญแจได้ครับ เช่น ถ้าเกิดกุญแจสีดำผมลิงก์ไว้กับโปรไฟล์ของผมแล้วนะครับ เมื่อผมขึ้นมาที่รถ setting ต่างๆ ที่ผมเคยเซตไว้ จะกลายเป็น setting แบบที่ผมเคยเซตไว้นะครับ สีส้มเนี่ยผมลิงก์ไว้กับ Account Profile ของภรรยาผมเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดใช้สีส้มอันนั้นขึ้นรถนะครับ ระบบก็จะเป็น setting การตั้งค่าต่างๆนะครับ ให้เหมาะสมกับภรรยาผมอัตโนมัติเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่ปรับที่นั่งเบาะนะครับ มันหมายถึงการปรับสไตล์การขับขี่ฟีเจอร์ต่างๆ ที่เราเปิดไม่ว่าจะเป็น Pilot Assist หรือว่า One Pedal Drive นะครับ ซึ่งตรงนี้ทั้งหมดเนี่ย set up ได้ที่โปรไฟล์เลยนะครับ ถัดมามาดูกันที่การปรับแอร์นะครับ ซึ่งรถยนต์คันนี้เนี่ยผลิตและประกอบที่เมืองนอกหมดเลย คือนำเข้ามาทั้งคันนะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้มีทั้ง Air Conditioner และมีทั้งฮีเตอร์นะครับ โดยที่แอร์เนี่ยสามารถปรับได้อิสระนะครับ อาจจะเกิดเหตุการณ์ว่าคนขับขี้ร้อน คนนั่งขี้หนาวนะครับ เราสามารถปรับแอร์ของฝั่งขวาและฝั่งซ้ายเนี่ยอุณหภูมิไม่เท่ากันได้นะครับ นอกจากนี้ในรถคันนี้เนี่ยยังมีระบบจัดการมลภาวะทางอากาศให้อัตโนมัติอีกด้วยนะครับ โดยที่ถ้าเกิดระบบเนี่ยตรวจจับเจอนะครับว่าปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ในรถเยอะเกินเนี่ยระบบจะทำการหมุนเวียนเอาอากาศภายนอกเข้ามานะครับ นอกจาก smart ในเรื่องของความสะดวกสบายแล้วนะครับ ความ smart ในการขับขี่เนี่ยก็ดีไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนะครับ ขึ้นชื่อว่า Volvo นะครับ safety เป็นสิ่งสำคัญนะครับ แน่นอนว่าระบบ safety ที่แบบเบรกอัตโนมัติเวลาขับไปข้างหน้านะครับ ถ้าเจอใครตัดหน้าเนี่ยตัว XC40 Pure Electric ตัวนี้เนี่ยจะทำการเบรกให้เราเลยนะครับ หรือแม้แต่เราถอยหลังนะครับ เข้าซองนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ คือถ้าเกิดมีอะไรขวางนะครับ มันก็จะไม่ให้เราไปนะครับ แต่ทางนี้เราสามารถกดปิดได้นะครับ แล้วก็เจ้าตัวกล้องมองหลังของคันนี้ชัดมากชัดแบบชัดจริง ๆ ครับ แล้วก็วิธีการโค้งเนี่ยค่อนข้างแม่นยำนะครับ นอกจากนี้นะครับ คันนี้เนี่ยมีเซ็นเซอร์รอบคันเลยนะครับ ไม่ว่าจะมีใครเข้ามาใกล้รถหรือว่าเราขับเข้าไปในที่จอดรถที่มันแบบค่อนข้างแคบๆนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามถ้าตัวเซ็นเซอร์นะครับมันจับได้ว่ามีวัตถุอยู่ใกล้ เกิน ระยะที่มันกำหนดไว้นะครับ ตัวกล้อง 360 องศาจะปรากฏขึ้นที่หน้าจอนะครับ หลายคนเจอปัญหาครับเวลาขับรถในช่วงกลางคืนนะครับ แล้วเจอรถกระบะหรือปิกอัพที่ชอบเปิดไฟนะครับ ซึ่งสว่างจ้ามากๆนะครับ อยู่ข้างหลังเรานะครับ คันนี้แก้ปัญหาให้คุณแล้ว กระจกมองหลังอันนี้มันสามารถช่วยลดทอนความสว่างของไฟที่มาจากรถคันหลังได้ด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันไฟหน้าของรถคันนี้นะครับ เปิดออโต้ ไฟสูงก็สามารถเปิดโหมดออโต้ได้แล้วครับได้นะครับ และถ้าเกิดเปิด auto ไว้นะครับ ถ้ามีรถสวนมาเมื่อไหร่นะครับ รถคันนี้จับได้รถจะทำการลดความสว่างของไฟสูงอันนั้นลงนะครับ เพื่อไม่ให้ไปแยงตาคันหน้าเพื่อป้องกันอุบัติเหตุของเรา และก็ผู้ขับขี่ท่านอื่นด้วยนะครับ ในการอำนวยความสะดวกนะครับ ในการขับขี่เนี่ยคันนี้มี Pilot Assist ที่เยี่ยมยอดมากเลยนะครับ จะมีด้วยกัน 2 โหมดหลักๆ ด้วยกันนะครับ ก็คืออันแรกเป็น Adaptive Cruise Control นะครับ ก็คือรักษาความเร็วเท่ากับคันหน้านะครับ อันนี้ก็เหมือนทั่ว ๆ ไปนะครับ โดยที่เราสามารถปรับระยะห่างได้นะครับ แล้วก็ปรับความเร็วสูงสุดได้นะครับ ถ้าคันหน้าเบรก คันนี้ก็จะเบรกนะครับ โดยที่มันก็จะเว้นระยะห่างตามที่เรากำหนดไว้นะครับ โดยคันนี้สามารถเริ่มใช้ตั้งแต่จุดหยุดนิ่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆจอดติดไฟแดงนะครับ เมื่อรถเคลื่อนที่เดี๋ยวมันไปเองครับ นอกจากนี้ยังมีตัว Steering Assist ด้วยนะครับ ช่วยทำการ control ของเราให้ไปตามเลนนะครับ ก็คือขยับซ้ายขวาให้เราได้เลยนะครับ แต่ว่าผมลองแล้ว ถ้าเกิดทางโค้งนิดหน่อยเนี่ยมันโอเคนะครับ แต่เมื่อไหร่ถ้าเป็นแบบโค้งประมาณสัก 90 องศาเนี่ย คันนี้เอาไม่อยู่นะครับเพื่อนๆต้อง take control จับพวงมาลัยแล้วก็เลี้ยวเองนะครับยูเทิร์นไม่ต้องพูดถึงทำไม่ได้นะครับ ถัดมาเรามาดูกันที่แอปพลิเคชันมือถือนะครับ ก็เจ้า Volvo ตัวนี้มีแอปพลิเคชันบนมือถือเหมือนกันนะครับ ก็ตอน pairing อาจจะ pair ไม่ปกตินิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาต้องเอากุญแจทุกดอกที่ลิงก์กับรถเนี่ยเข้ามาอยู่ในรถก่อนนะครับ ถึงจะสามารถ pair เจ้าตัวแอปพลิเคชันบนมือถือได้นะครับ หลังจาก pair ไปแล้วแอปพลิเคชันทำอะไรได้บ้างนะครับ อันแรกคือสามารถล็อกรถได้ปลดล็อกรถได้นะครับ อันที่ 2 ดูเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่เหลือได้นะครับ แล้วก็อันที่3เนี่ยสามารถดูสถานะได้ว่าตอนนี้ประตูบานไหนยังเปิดอยู่นะครับ ฟีเจอร์อื่นๆที่จะมาในอนาคตคือการเปิดแอร์ทิ้งไว้นะครับ แล้วก็การตั้งค่าอื่นๆนะครับ ซึ่งตอนนี้สำหรับประเทศไทยเราแล้วยังไม่ได้เปิดใช้นะครับ สำหรับ Infotainment นะครับ บนหน้าจอเนี่ยก็เรียกว่าใช้งานง่ายเลยทีเดียวนะครับ ในหน้าจอหลักเนี่ยก็จะมี 4 ปุ่มย่อยให้เลือกนะครับ แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเราอยากจะเข้าปุ่มอื่นเนี่ยเราก็สามารถกดตัวแอปพลิเคชันหน้ารวมนะครับ แล้วก็เปิดแอปพลิเคชันได้เลยนะครับ แล้วตัว Play Store ตัวนี้เราก็สามารถโหลดแอปที่เหมาะสมกับการใช้งานบนรถยนต์ได้เลยนะครับ ตอนนี้แอปยังมีจำกัดนะครับ ในอนาคตเนี่ยจะมีแอปพลิเคชันแบบที่entertainment มากขึ้น เช่น YouTube หรือว่าอะไรพวกนี้เข้ามานะครับ แต่ว่า เนื่องจากความปลอดภัยนะครับ Volvo จะไม่อนุญาตให้เราเปิดคลิป YouTube ขณะที่เราขับรถนะครับ เราจะสามารถดู YouTube ได้เมื่อเราจอดหยุดนิ่งนะครับ หรือว่าจอดชาร์จรถเท่านั้นนะครับ ส่วนแอปพลิเคชันอื่นๆที่ผมแนะนำให้ใช้นะครับ ก็คือตัว Spotify นะครับ ตัว Tidal นะครับ แล้วก็ตัว Google Music นะครับ แล้วถ้าเกิดใครชอบฟังพอดแคสต์นะครับ ก็คือ Pocket Cast นะครับ เท่าที่ผมลองขับเจ้าตัว Volvo XC40 Pure Electric Model 2022 มาเนี่ย ผมประทับใจมากเลยนะครับ ในแง่การขับขี่เนี่ยผมไม่กล้าคอมเมนต์จริงๆ เพราะว่าผมไม่มีประสบการณ์ในการขับหลาย ๆ ยี่ห้อนะครับ แต่สำหรับคนที่ชื่นชอบ Smart Home หรือว่า Smart Device ผมบอกเลยว่า Volvo XC40 Pure Electric เนี่ย ต้องเป็นรถในดวงใจของคุณแน่นอน ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับ และแชร์คลิปนี้ออกไปเยอะๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ